ลุงปลูกปีที่ที่เท่าใดแล้วนี่ครับนี่
ปีที่สี่
ปีที่สี่ ยากบ่
ยากยากกว่าเฮ็ดแนวอื่น
ลงทุนหลายบ่
สุดแรกหมดนี่ปีนี้หมดสองแสน
อืม
บ่ยานหยังยานแต่ฝนตกใส่ยังดีเอาทุนคืนได้ไหม
อืม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมกะมาเลาะในทุ่งในทานะครับกะมาพ้อนี่ครับที่เขาคลุมๆไว้นี่ครับ ครับพี่น้องครับจะว่าหยังครับนี่ นี่แหละครับพี่น้องเขาเอิ้นว่าบักแคนตาลูปครับมื้อนี้ผมผ่านมามาพ้อสวนแคนตาลูปครับก็เลยแวะเข้ามาครับเพื่อสิมาสอให้พี่น้องได้รับความรู้ครับผมว่าเขาเฮ็ดจั่งใดเขาปลูกจั่งใดนะครับเขาบำรุงรักษาจั่งใดนะครับ ผมแนมว่าไอ้แคนตาลูปนี่นะครับมันยังเป็นอิหยังที่ว่ายังยากยังเป็นความลับยังสลับซับซ้อนอยู่นะครับก็เลยสิมาสอให้พี่น้องได้ฟังเบิ่งนะครับให้พี่น้องได้ฟังแล้วว่า มันเป็นจั่งใดนะครับ ความลับเรื่องการปลูกแคนตาลูปนี่มันได้รับการคลี่คลายรึกระจ่างรึยังครับพี่น้องครับ เว้าก่อนนะครับผมก็บ่รู้เดะว่ามันกระจ่างรึบ่กระจ่างจั่งใดก็พี่น้องก็ฟังไปแล้วก็พิจารณาเอาเด้อครับว่ามันกระจ่างรึยังบ่กระจ่างครับแต่ผมก็ยังแนมว่ามันยังเป็นอิหยังที่ใหม่แล้วก็ยังบ่ทันเป็นที่แพร่หลายของคนทั่วไปครับก็เลย นี่มาสอให้ฟังเบิ่งครับว่ามันเป็นจั่งใดเพิ่นสิบอกรึจั่งรึบ่บอกจั่งใดก็ ไปไปสอนำกันครับพี่น้องครับ ลุงปลูกปีที่ที่เท่าใดแล้วนี่ครับนี่
ปีที่สี่
ปีที่สี่ ยากบ่
ยากยากกว่าเฮ็ดแนวอื่น
ยากกว่าเฮ็ดแนวอื่น
ผมล่ะเฮ็ดการเกษตร
อืม
ตัวตัวนี้ครับไอ้ มันมีแคนตาลูปกับอิหยังอีกลืมไหม ไอ้ลูกลูกไล่ๆน่ะนะเมลอนเมลอนเมลอน
แตงโมบ่ เมลอนเมลอนบ่ อืม
ศึกษาตอนนั้นยังบ่ทันไหนตอนนั้นราคาดี
ถ้าเมลอนสิ
แต่ตอนนั้นยากกว่าบักนี้อีก
บ่
อืม ยากกว่าตอนนี้อีก
อืมอันนี้ ปลูกด้วยเมล็ด
ครับผมโดนเมล็ด
ด้วยเมล็ดเมล็ดก็ซื้อในตลาดนี่แม่นบ่
บ่มีขาย
ต้องสั่งเอา
ต้อง สั่ง ตลาดบ่มีขายต้อง
อืม ครับ
คือกับพายางนี่กับของโรงงานหมดบ่มี
ผ้า ผ้ายางนี่ก็ต้องไปซื้ออยู่โรงงานอีก
คันมาเฮาเอาของตลาดเพิ่นเจาะโหบ่ บ่อันนั้นบ่ถึกมาเฮาน่ะนะ
อ๋อบ่สม่ำเสมอนี่มัน
บ่สม่ำเสมอ
มันถี่ของมันมันได้ระยะของมันเลยแม่นบ่
ครับ
อืม ลงทุนหลายบ่
สุดแรกหมดนี่ปีนี้หมดสองแสน
อ๋อลงทุนปีแรกนี่หลายอยู่
บ่ไอ้แต่ละเทื่อ
แต่ละเทื่อ
เออ หมดสองแสนก็ได้อยู่กำไรครึ่งหนึงได้อยู่
อืม ได้กำไรครึ่งหนึ่งอืม
บ่ยานหยังยานแต่ฝนตกใส่
ต้องปลูกหน้าแล้ง
นาแล้งก็ปีปีแรกเนี่ยยังดีเอาทุนคืนได้ไหม
อืม
เก็บได้รุ่นแรกรุ่นที่สอง เก็บยังบ่ทันแล้วสามฝนตกมาเน่าหมดเลยเนี่ยแนวนี้ถึกน้ำบ่ได้
อืม แนวนี้ถูกน้ำบ่ได้
บ่
ก็แสดงว่าต้นนี้คือมันลงทุนสูง
ลงทุนสูง
แล้วมันก็
เสี่ยงแห้ง คันว่าพื้นเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงกับน้ำฝนเสี่ยงอีหลี
เสี่ยงกับน้ำฝน
อืม
เพราะฉะนั้นต้องปลูกตั้งแต่หลังจากตุลามานี่พอสิปลูกได้
ครับ
ไปจนฮอดเมษา
อืม
พฤษภาก็ควรสิหยุด
แม่นละแต่แต่บางปีก็ เมษาก็ตกแล้วเด้นี่
อ่า
เสี่ยงเอาเด้นี่ตอนนี้
ครับ
เสี่ยงเอา
อืม
ยังว่าบ่ย่านยังย่านฝน คันว่ามันเป็นหน่วยไอ้ หน่วยแรกไอ้หน่วยยังเขียวมันบ่เป็นหยังได
ครับ
มันสิมีปัญหาหน่วยกำลังสิสุก
อ๋อกรณีสูงถือฝนบ่ได้
อืมถึกบ่ได้ ถึกฝนน้ำเขาเลยไหม
อืม อืม
มันเขาได้จังไดบ่ฮู้มันคือไข่ไก่เน่าน่ะนะ
ครับ
เออมาเฮาเบิ่งข้างนอกบ่ฮู้ได้ว่ามันเน่า
แน่มึงก็คือสวยงามอยู่
อืม
บัดพอผ่าออกมาแล้วบ่แม่นเออ
พาออกโอ้ พาออกมาเป็นมันมีน้ำข้างในเลยไหม
ครับ
มันจะ
ปลูกบักแคนตาลูปนี่ลงทุนที่เห็นๆก็คือระบบน้ำนี่แหละแม่นบ่
พบน้ำ
ระบบน้ำเนาะ
อืมกับหมู ยาหมูปุ๋ยนั่นล่ะคันเฮ็ดผิดก็บ่ได้อีกเพลี้ยก็หลายอีก
อ่า เพียก็หลายเนาะ อันนี้
แต่อาศัยว่าราคาดีครับ
ราคาดีราคาเขาดีกิโลละเท่าใดก็ หน้าสวนนี่
ได้อยู่ หน้าสวนยี่สิบบาทเนี่ยยี่สิบสองบาทนี่
อืม
ในเบอร์หนึ่งได้ล่ะ มันก็รองแต่ละเบอร์ก็ลดลงลดลง
ไว้หนึ่ง ครับผม
ลดลงของของคัดเด้คัดเพิ่นว่าคัดเกรดนะนะ
ครับ
คือก็ขายหมูทุเรียนมื้อนี้ละ
ครับ
ไปที่สวนเพิ่นคัดเกรดการคัดบ่ถึก
อืม
ก็บ่ได้อีก
ครับ
เพิ่นก็ ลางเทื่อก็ตีกลับลางเทื่อก็เพิ่นหักเงินเลยนะ
อันนี้เพิ่นอันนี้ปลูกปลูกกับเถ้าแก่บ่คือว่าปลูกไปขายต่างหาก
เออ ปลูก ปลูกส่งเฒ่าแก่นั่นล่ะ
ปลูกส่งเถ้าแก่
ส่งกับเฒ่าแก่ก็แล้วแต่มาเฮาหาได้เนาะหาเฒ่าแก่น่ะนะ
ครับอืม
ลางเทื่อกับเฒ่าแก่ โกงก็มีบางท่านเถอะ
ครับ
อืม
มันก็แล้วแต่จังหวะเราเนาะ
อืม
อืม
ก็เป็นบางคนมาเฮาก็เบิ่งเบิ่งคนก็พยายาม เบิ่งว่าผู้นี้สโกงเฮาบ่จังซั่นนะ
อืมครับ
สิโกงวิธีใด
อืม
เฒ่าแก่บางคนมาฮอดมาเฮาใส่ถุงไว้แล้วสีกถุงเฮาถิ่มก็มีไหม
เอ้าคือจั่งเฮ็ดแนวนั้น
เออ เพิ่นติว่าของเฮาแบบใส่บ่งามเพิ่นว่าอืม
อืม
สีกทิ้งสีกออกสีกออก
สิว่าบ่ขายแล้วเครียดแล้ว
อืม พอขายจังได๋เฮาหาเฒ่าแก่หายากเด้
อ๋อครับ
อืมแต่สมมุติว่าสุดนี้เพิ่นมาเพิ่นตินะเพิ่นว่าเอาหน่วยเขียวป้นหลายเฮาจะสั่นนะ
อืม
เวลาเฮาเก็บ
ครับ
เฮาก็ว่ามันสุกอยู่เพิ่นก็ว่าบ่สุก
เพิ่นบ่สุกนำเรา
อืม
ของของลุงนี่ใช้ระบบหยดน้ำบ่
เพิ่นว่าน้ำหยด
น้ำหยดบ่
เออ
ระบบน้ำหยด มันสิมีสายของมันต่างหากมาเลยแม่นบ่
นี่นี่
อืม โอ้ที่แรกผมเข้าใจว่าเป็นท่อแบบซื่อๆสายเป๊ะๆไปซื่อๆ
อ๋อ
แล้วเอาเข็มเจาะบ่แม่นตัวนี้มันมี
โอ้
คล้ายๆกับตัวหยังอยู่ทางในนี่นี่นี่ อืม หยดน้ำ
น้ำออกก็ออกบ่แห้งคือเฮาเจาะเด้
บ่
เออออกออกมาเป็นเม็ดเป็นเม็ดน่ะนะ
ออกน้อยกว่าเข็มว่าซั่นเถาะ
เออน่าก็เข็ม
อืม
ไอ้เข็มคำเฮาเจาะกันว่ามันตกใส่ดินเนี่ยกันมันถึงหากดินมันออกหมดเลยได้มันมันหากอยู่นะ
อ๋อครับ
มันเสือ
ครับ
เฮ็ดให้มันเสียหากว่าซั่น
ครับอืมถ้าเข็ม
แต่ตัวนี้บ่บ่บ่เสีย
อืมบ่เสียเลย เออแม่นเนาะน้ำออกมาได้ก็ทั่งใส่พวกนั้นแล้วเนาะ
นี่น้ำมันออกแบบมันออกเป็นเม็ดเป็นเม็ด
ครับ
มัน บ่ทางใส่คือเอาเข็มเจาะ
อืม
มันดีของเพิ่นอยู่ แต่ตัวเจาะหูนี่สำคัญคันว่าเฮาสั่งปิดนี่มันเป็นหูห่างมันบ่
ครับ ครับ
หูห่างมันก็เปลืองเนื้อที่ของเฮาอีก
ครับ
เอาเอาก็ว่าเอาซ้ำพอดี
ครับ
ต้องต้องโทษเพิ่นว่าเอา
ห่างสั่งเอา
ห่างจากแจ็คเซนว่าซั่นเถอะ
จากเส้นว่าสั่งสั่งเอาเลย
เออสั่งเอา
ครับ
ต้องโทรไปบอก ให้เพิ่นเฮ็ดให้
อืม ครับ บัดนี้เฮาเฮาปลูกนี่เฮา ตั้งแต่มื้อปลูกตั้งแต่หว่านหว่านเม็ดเลยแม่นบ่ใส่หว่านเม็ดแม่นบ่ครับ เฮาไถ แล้วเฮาก็ยกร่อง แล้วก็ รดน้ำบ่บัดนี้ รึบ่
บ่
บ่รด บัดนี้เฮาก็เอาผ้านี่คลุม
เอาปุ๋ยใส่ก่อน
เอาปุ๋ยใส่ก่อนปุ๋ยปุ๋ยหยังครับ
ปุ๋ยขี้ไก่น่ะนะ
ปุ๋ยขี้ไก่ใส่ก่อนอ๋อใส่แล้วก็ เอาใส่ขี้ไก่แล้วก็ไถ
ใส่ บ่
บ่ใส่ใส่ก่อน
ไถก่อน
ไถก่อน
ไถแล้วก็อันนั้นนะ
ใส่ขี้ไก่โรยหน้าบ่
ไถแล้วก็มาเฮาปั่นเอาเอารถปั่นมันบ่ปั่นปั่นหน้าดินน่ะปั่นดินแล้วก็
อ๋อครับครับครับ
ตีเส้น
ครับ
ตีเส้นก่อน
ตีเส้นครับ
ตีเส้นแล้วก็เอาขี้ไก่ใส่
ขี้ไก่ใส่
เออ
ปั่นคู
เออปั่นโคก
ปั่นคูเสร็จแล้วก็
ใส่ระบบน้ำหยด
เอาระบบน้ำหยดลากไปก่อน
อืม
แล้วค่อยคลุมผ้า
เออ
อ่าแล้วเราปิดๆบัดนี้เราก็จั่งค่อยหยอดเม็ด
อืม
อืมมันเกิดที่บ่หลุมละต้นบ่รึจั่งใดค่อยแซมทีหลังบ่หลุมละเม็ดบ่
มัน มันก็คันว่าเกิดมันก็ต้องสอบอีก
ครับผม
เออตามภาษา
แล้วหลังจากที่เราปลูกนี่จักมื้อเรามันจั่งสิมีหน่วยครับ
ประมาณหกสิบกว่ามื้อ
หกสิบกว่ามื้อสิออกหน่วยแล้วมันเก็บไว้โดนปานใด
เก็บ มันก็ สิอยู่ในลาว สี่มื้อห้ามื้อมันได้อยู่ซ้ำ
อ๋อครับ
มันสิอยู่
คือออกมามันก็สิออกออกหน่วยมันก็สิออกพร้อมๆกันเลยแม่นบ่ในเครือหนึ่ง
แม่น มันก็คือแตงโมนั่นล่ะมันเออคือ
อืม อ๋อฮอดกำหนดปุ๊บก็คือเก็บเลย
เออ
สุกพร้อมกันเบิดแล้วว่าซั่นเถาะ
อืม
อืม
แต่ก็ต้องเบิ่งให้ออกเบิ่งว่าหน่วยสุกหน่วยดิบ
ครับ
มันสิคือกันเด้ มันมันบ่มีไอ้เพิ่นอิหยัง สาวสวยเพิ่นว่ามือนะมือมือมือแตงโมมันบ่ไอ้ไอ้
ครับ
ที่มันไปเกี่ยวกับหญ้า
ครับ
คันแตงโมมันไปเกี่ยวกับหญ้าตอนนั้นคันตัวนั้นตายถือว่าสุกเด้
อ๋อครับ
แต่ตัวนี้บ่มีเด้
บ่มีมืออ่าครับบ่มีมือมัน
บ่ เออบ่มี
อะไรหยังก็ราก
เออต้องสัก
รากที่มันออกมาในง่ามันนั่นน่ะที่มันไปเกาะน่ะอ๋อ
เออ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 ไปเกาะหาก
เถามันเนาะเออเถา
เออเพิ่นเนี่ยได้เอิ้นเท้าเนาะถึงสิถึกไหม
ครับ ผมก็บ่รู้คือกันล่ะจักเอิ้นอิหยัง แล้วบัดนี้ อืมมันใส่ปุ๋ยเด้ใส่จั่งใดนี่เฮ็ดอยู่จั่งซี้ฉีดบ่รึจั่งใด
สีดเอา
ฉีดทางใบนี่บ่
อืมสีดตั้ง
หรากเด้ได้ใส่บ่นี่ราก
เนี่ยหากก็ใส่น้ำนั่นละ หากก็ใส่ผสมใส่
ใส่
ใส่ในอันนั้นนะ
ในแท็งน้ำนั่นน่ะ
ในแทงน้ำปล่อยเขา
อ๋อแล้วก็ เออ ปล่อยปล่อยเขาเลย บ่บ่ต้องมาหยอดทีละต้นทีละต้น
บ่
อ๋อเข้าท่าตั่วล่ะเนาะ มากับสายน้ำเลย ปุ๋ยเด้บัดนี้เอ้ยยาเด้
ลัง ลังเทือกก็มันก็อันนั้นเด้มันก็แตกทิมก็มี
จั่งใดครับ มันก็แตกถิ่มก็มี <laughs> เออแล้วแต่เราสิเบิ่งจังหวะเราเนาะ
เออ เฮาไปอยู่แต่ในถังมันบอกก็ขี้แต่ถัง
ครับ
พอเปิด
ถ้าบีแตกอะ
ลังเทือกก็มันแตกออกนี่นี่มันออก แถวนี่แถวหัวมันลังเทือกก็กระแตเนาะ
ครับ ครับ ครับ
กระแตมันหิวน้ำมันมากัดสาย
ครับ
แตกออก
เอากระแตก็มาหูจักกัดสายน่ะ
เอาก็มากินน้ำเนาะ
มันสิสลาดแท้หูจักกัดสาย
หลายอยู่เลยกระแต
เออคนซุมื้อเขาบ่ฮู้หาล่ากระแตกระต่ายอิหยังมันเขาเลยเหลือเริ่มมีเนาะสมัยแต่กี้บ่ค่อยมีเดะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้มันมีกระแตมีหนูมีหยังหลายอย่างวะ
คนไม่รู้จักล่าเหมือนเดิมสัญชาตญาณ
บ่เพิ่น
ครับ
บ่ให้ยิงน้ำเนาะ
ครับ
ไอ้
บ่แม่นคนรู้กินสมัยแต่ก่อนมันก็เฒ่าแล้วก็บ่ล่าบ่หยังเด็กน้อยรุ่นใหม่ก็
แต่อืมบ่บ่เลย
ซื้ออย่างเดียว
ตอนเด็กน้อยรุ่นใหม่บ่เลย
บ่รู้หา ครับบ่รู้หาบ่รู้ล่า
บ่คือตะกี้ตะกี้เด็กน้อยยังหาอยู่
ครับ เด็กน้อยหนังกะติกแม่นบ่เออซุมื้อมันบ่มีดอกมันโทรศัพท์ไผมัน
อืม บ่บ่
เครื่องไผเครื่องมันก้มหน้าใส่กันอยู่ขี่รถผ่านเข้าไปในเรือนมันยังก้มหน้าอยู่บ่ทันรู้เลย
อืม
อืมอันนี้ใส่ปุ๋ยอิหยังครับนี่
บ่ฮู้ไหมเพิ่นใส่
อ๋อเพิ่น
เพราะว่าได้รับผิดชอบได้เรื่องนี้
อ๋อเรื่องปุ๋ยเพิ่นสิไปใส่เองเพิ่น
อืม
บัดนี้ก็ฉีดยาทางใบเนาะพวกยาฆ่าแมลง
อืม แม่
เพลี้ยก็สิลงหลายแหน่จักหน่อยแม่นบ่นี่รึจั่งใด
เพิ่นเพิ่นเพียหลาย
ต้องต้องมีสูตร
สูตรของเพิ่นต่าง
ยาของเพิ่นต่างหาก อันนี้บ่รู้นำเพิ่นบ่ บ่รู้นำเพิ่น อืม หกสิบมื้อได้เก็บได้เกี่ยว
แต่โมยามันนี่บ่ฮู้แต่โมปุ๋ยมันนี่บ่ฮู้นำ
ครับ
ไม่ว่าเพิ่นเฮ็ดนี่ ส่วนมากบ่ได้ซื้อตลาด
ครับ
ของทุกอย่างบ่ได้ซื้อในท้องตลาด
ครับ อืม แต่ว่าทุนสูงเถอะเนาะลงทุนสูง
สูง
อืม
แต่เรื่องลงทุนยอมรับว่าสูง
ครับ โอ้ยเฮ็ดจั่งใดนี่เห็นแนมเบิ่งก็เป็นตาเฮ็ดอยู่เดะเนาะแต่แนมว่าลงทุนสูงนี่มันก็
มัน
เนาะมันต้องคิดให้คักคักพู้นแหละเนาะ
คนสีเมืองใหม่เฮ็ด ปีแรก แปดหมื่นบ่ว่าหายเลยไหม
อืมหายเลย เอาผู้ใดสิเฮ็ดนำก็คิดเอาพิจารณาบักคักแหล้วเนาะ
อืมต้อง เบิ่งเจ้าของนำแล้วว่าสิไปรอดบ่
ครับ <laughs> อันหยังเทื่อแรกมันก็ใช้ทุนสูงเบิดล่ะ
ใส่ทุนสูงนำบ่มีประสบการณ์นำตัวนี้ตัวสำคัญ
ครับ อันนี้คือเราเจาะน้ำเนาะ เจาะน้ำ
หมื่นเจ็ดเลยนี่ได้สามบ่อนะ
นี่นะ
พูดพูดทางพูดน้ำ
ครับ เจาะบ่เลิกวะแถวนี้มันติดห้วยครับท่าน
โอ้สามสิบห้าเมตร
ปุ๋ย เอ้าห้วยอยู่หม้องนี้บ่แม่นบ่
หัวอยู่แต่คันเจาะตื้นก็ย่านน้ำมาพ่อน่ะนะ
อ๋อ ครับเราลึกไว้ก่อน
เออลึกไว้ให้ให้แต่น้ำมันออกบ่ลึกดอก
ครับ
ให้น้ำนี่มันตกลงไปในบ่อให้มันได้หลายๆว่าซั่นเถอะเวลาเวลาดูดขึ้นให้มันหมดนะ
อ๋อ ครับครับ ครับ อืม ถ้ารูมันน้อยเนาะ มันดูด มันก็บ่ทันปั๊มเนาะ
อืม
อันนี้ก็ก็เจาะขึ้นไปบัดน้ำมันก็ลงมาหลายมันก็สิไหลทันกัน
เวลาเปิดมันไหลจอกๆเลยดิ
บ่
มันไหลลงคือกับเฮาไอ้จากเฮือนน่ะนะเวลาฝนตกมันไหลลงเสียงน้ำมันไหลมันไหลตกลง
ครับ ครับ อืม อ๋อ ท่อนี่เขาเจาะแล้วเขาก็เฮ็ดรูๆๆๆให้น้ำมันไหลลงแม่นบ่
อืม
แม่นครับ แม่นครับ อืม หกสิบมื้อ หกสิบมื้อสิได้ บัดนี้ มันออกได้จักมื้อจั่งได้ใส่ปุ๋ยนี่
ออกประมาณสิบสิบมื้อ
สิบมื้อจั่ง จั่งได้ใส่ปุ๋ย
ถ้าปลูกได้สิบมื้อก็ใส่ปุ๋ยว่าซั่นนะ
อ๋อ ครับ จั่งได้ จั่งได้ ปกติก็รดน้ำธรรมดาก่อนซื่อซื่อแม่นบ่
อืม
พอได้สิบมื้อเราจั่งใส่ปุ๋ย
ให้มันติดก่อน
ครับ
คือกับปลูกแนวอื่นนั่นแหละคือปลูกบักพริกนั่นแหละ
ครับ
มันติดก่อน
ครับ
ใส่ปุ๋ย
อืม ครับ
ส่วนนั้นยังอีกล็อกหนึ่งเลย
ปิดไฟไปบ้านก่อนไม่โดมค่ะ
อืม
เป็นจั่งใดครับพี่น้องครับสำหรับการสอในมื้อนี้ สำหรับผมผมก็ได้สอแล้ว ในเรื่องที่ว่าลุงเพิ่นบอกมานะครับผม บางส่วนลุงเพิ่นก็บ่รู้ครับ เพราะว่าเพิ่นแบ่งงานกันเฮ็ดกับลูกเขยครับ เพิ่นก็สิเฮ็ดกลางวันครับ ส่วนเรื่องยาเรื่องปุ๋ยเรื่องอิหยังนี่สูตรลับต่างต่างนี่ครับสิเป็นของลูกเขยเพิ่นเฮ็ดนะครับ ลุงเพิ่นก็บอกผมได้เท่าที่เพิ่นรู้นะครับ พี่น้องได้ฟังแล้วได้เบิ่งแล้วรู้สึกจั่งใดครับ เป็นจั่งใดครับ แนมเบิ่งพอสิเฮ็ดนำได้บ่ครับ รึยังยากอยู่ครับ แต่ถ้าพี่น้องเห็นว่ามันยังยากอยู่มันยังอันนี้ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจเฮ็ดตามเด้อครับเด้อ เดี๋ยวบัดหน้าผมก็สิไปเบิ่งสวนทางอื่นอีกครับ เพิ่นสิมีทิปมีข้อคิดมีแนวทางอิหยังดีดีบอกบ่ครับ จั่งใดก็ให้พี่น้องกดติดตามไว้เด้อครับเด้อ ผมเชื่อว่านี่สิบ่แม่นคลิปสุดท้ายของการปลูกแคนตาลูปนะครับ ผมสิไปหามาไปสอมาให้พี่น้องได้ฟังได้เบิ่งจนว่ากระจ่างใจพู้นล่ะครับ จั่งสิเซาเฮ็ดเรื่องบักแคนตาลูปครับ แต่มื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้ก่อนล่ะครับ เพราะว่าเบิ่งแล้วครับมันก็ยังบ่ทัน สิได้ความรู้เบิด เพราะว่ายังบ่ทันพ้อลูกเขยผมเพิ่นครับผม เดี๋ยวบาดหน้าถ้าผมพ้อลูกเขยเพิ่น ผมก็จั่งสิมาสอให้ฟังอีก หรือบ่อาจสิไปพ้อ อ่า ฟาร์มแคนตาลูปฟาร์มอื่นนะครับ ผมก็สิหาข้อมูลมา สิไปสอมาให้คักคักเลยครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องได้รู้ได้ ให้พี่น้องได้รู้ ให้พี่น้องได้เข้าใจจนว่าถ่องแท้พู้นล่ะครับ ผมจั่งสิเซาเรื่องบักแคนตาลูปครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิขอตัวก่อนเด้อครับ เด้อ สวัสดีครับ
เศร้าเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ เมื่อบ้านเล่นไปโรงเรียน